โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง Gramer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาจับ Darkrai นะครับ วันนี้มันอัพ patch วันที่หนึ่งเดือนเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้มันอัพ patch ใหม่ จริงๆมันอัพ patch มานานแล้ว มันอัพ patch มาตั้งแต่ อาเซอูสแล้ว แต่ มันเพิ่งปล่อย อันดับแรกเรามาที่ตรงนี้ แล้วก็มาด้านล่างสุด เห็นไหมมันจะมีนี่เราจะได้ไอเทมชิ้นนี้ พอเรารับไอเทมชิ้นนี้เสร็จปุ๊บเราก็ ไปจับ Darkrai ได้เลย ผม ไม่น่าจะรี shiny ครับ ไม่แน่ก็รี แต่ผมขอ จับทำเป็นคลิปก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปรีรอบหลังเนาะ เดี๋ยวผมค่อยไปรีรอบหลังแล้วกัน เดี๋ยวดูก่อน ผมไม่ auto save นะ โอเค ไป ผมได้ไอเทมชิ้นไหนละ อ๋อพอดีเลย เดี๋ยวผมสร้างอีกยุทธหนึ่งแล้วกัน นี่ไงไอ key อันนี้ อ๋อไม่ต้องหรอก ไม่ต้องสร้างเสียเวลา แล้วก็ไปตรงไหนละ ผมจำไม่ได้ ใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ แล้วก็ไปที่คนนี้เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ ใช่เปล่า ใช่เปล่า ใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยเด้อ มือใหม่ครับ มือใหม่หัดจับ Darkrai ก็เลยไม่ค่อยรู้ครับ Darkrai ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่หว่า ตรงไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้ ต้องท่าเรือนี้แน่เลยอะ ต้องไปคุยกับใครอ่ะ ฮัลโหล ตื่นแล้วเหรอ ไหนไหนเออโทรมาหน้าคอมก็ได้ เดี๋ยวกล้องให้คนดูดูด้วย เดี๋ยวจะโทรไปแป๊บนึง นี่มีใครอยากเห็นไหมมีใครอยากเห็นไหมแป๊บนึงนะ มีใครอยากเห็นไหม แป๊บนึงเด้อ เอา
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย ผิด แป๊บนึง แป๊บนึง แล้วก็ตาสว่างอะดีเธอ ใช่ป่ะ นี่ นี
กินนมไห่มคะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
กินนมไหมคะ
ได้ยินไหมเธอ Monster Ball นี้ซื้อได้จากที่ไหน Monster Ball อันไหนครับ Monster Ball อันไหนอะครับ
จะมาตื่นกลางคันแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำความสะอาดด้วย
ตื่นไม่ได้ไม่ได้นะ
ยังไม่ได้ซักเสื้อผ้าเดียซักไม่เป็นอ่ะของเด็ก กอย่า <laughs> นี่แหละครับ น้องกอย่า น้องกอย่าผม เป็นไง เป็นไง
อึแล้วด้วย
เอาอึกแล้วเหรอ ไม่รู้ว่าเธอมาซักเลยซักไม่เป็นว่ะ ผ้าเด็กซักเผือนู่นแช่ แช่ไว้แล้ว
พยาบาลบอกรีบมาเดี๋ยวเขาปิดมา
อะไรนะ
รีบมาต่อ
แช่ แช่ แช่ไว้แล้ว
แค่นี้
ฮะ แค่นี้เหรอ เอา มาไวไปไว นี่แหละครับ เมียผมจะเป็นสไตล์เนี้ย โทรศัพท์ไม่ค่อยจับ <laughs> ก่อยาก น่า นิ่งเลย คือไม่ตอบไม่อะไรเลยนี่จริงๆครับ เออ ลูก กอย่าผมไม่ ไม่อะไรเลยจริงๆ นั่นน่ะ นิ่งเงียบไม่ร้องอะไรเลยนะ แต่ตรงข้างเตียงอะไรแบบร้องทั้งวันครับ ร้องทั้งวันจริงๆ แต่ลูกผมไม่ร้องเลย ผมยังงงอ่ะ เงียบแบบ แต่ที่รู้ว่าผมไป Darkrai ยังไงครับ ช่วยกัน <laughs> ช่วยช่วยหน่อยครับคนดู <laughs> ใครที่ช่วยผมได้ก็ช่วยหน่อยครับ Monster Ball เหรอ บอลอันไหนอะครับ บอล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 ไหน บอลไหน Master Ball เหรอ Master Ball เหรอพี่ หรืออันไหนอะครับ ไหนเดี๋ยวแป๊บนึง หมายถึงภาคไหนอะ หมายที่พี่ถามอะภาคไหนเหรอครับ ภาคไหนครับ ภาคไหน ภาคไหนอะครับ เอาไหมอะ ผม ผมให้ได้อยู่นะ อุ้ย เข้าได้แล้ว เย็ดเข้มันฟักเกอร์ โอเค แล้วก็เข้าไปคุย แค่เนี้ย อ๋อ นี่เข้าไปนอนแค่นี้เหรอ นึกว่าวาร์ปหรือเดินไปไหนที่ไหนได้ แค่เข้ามาหลับ ฉันคงมีแค่ชีวิตกลางคืน พอเขาตื่นเรานอนจะเรียกร้องอะไร อืม ไป มาแล้วมาแล้ว สาธุขอให้เป็น shiny เลยนะตาแรกสาธุเลยสาธุจริงๆคือเปิดมาปุ๊บแล้วเป็น shiny เลยนะลูกพ่อเนาะ อาจารย์อาจาลังกาอาจาลักกะลักกะ shiny เถอะเนาะสาธุสาธุจริงๆลูก อย่าโปรดอย่าทำร้ายกันเลย ดอ ไอ้ Darkrai เวน ว้ายมาเรียบร้อยแล้วครับโทษทีนะครับผมไปนะ เอา Master Ball ไปละเอา Monster Ball แล้วกัน ว่าลายบอลผมเยอะจับอย่างเงี้ยได้ทั้งวันอย่างนี้ทั้งวันยังได้ คุณอาทิตย์ผมหายไปเลยอะพอไปดูมอร์เบียสนี่หายเงียบเลยอะ <laughs> มูลบอลเถอะสาธุติดนะ ไอจาลังกะ แล้ว home มาตอนไหนวะเนี่ยกูจะเอา Darkrai shiny เข้า home เอ้ยพูดผิด จะเอาเข้ามาเล่นในเกม จะตายไหมวะ นกน้ำแข็งนี้หายยังไงครับจับไม่ได้เลยมันหายมีเทคนิคครับพี่ อยากรู้ใช่ไหมไปดูคลิปใน stream ผมไปดูคลิปใน YouTube ผมเลยผมบอกเทคนิคหมดแล้วง่ายๆพี่โคตรง่ายเลย พอไอ้นกน้ำแข็งกาล่าจังหวะมันบินแล้วมันจะหายตัวพอพี่ไปเจอปุ๊บมันจะหายตัวพี่ไปดักหน้าเลยพี่ไปดักหน้าตรงจุดไหนก็ได้จุดไหนเสร็จพอมันบินลงมาพอมันต่ำลงมาถึงใกล้จะตัวเราตัวแรกมันจะเป็นตัวจริงเลยมันมีสูตรครับ สูตรมันเลย พอมันบินต่ำจังหวะที่มันกำลังลงต่ำแล้วมันมาโดนตัวเราตัวนั้นคือตัวแรก ง่ายๆครับ ผมจับทีเดียวติดหมดเลยนะจริงๆไอ้นกน้ำแข็งเลยไอ้นกพวกนี้ผมรู้วิธีจับหรือรู้วิธีดักจับหมดเลย พี่สังเกตเลยถ้าใครจับไม่เป็นอ่ะไปดู stream ผมเลยเห็นไหมผมถ้าใครดู stream ผมจะรู้ว่าผมดักจับหมดเลยนะดักหมดทุกตัว พอเจอมันปุ๊บแล้วผมไปดักล่วงหน้าเลยสังเกตได้ง่ายๆเลย เล่นเล่นจนเซียนอะ <laughs> คือเล่นหลายรอบจนแบบเซียนจับติดเลยอะ อ่ะ Master Ball ไปแล้วกัน พี่นี่หงุดหงิดไปดูไป ไปดูมาแล้วเป็นไง ไปดูมาแล้วเป็นไง สุดยอดไหม <laughs> เฮ้ย มีคนทำโหดกว่าผมเยอะ ผมบอกเลย อันนั้นยังจิ๊บจิ๊บนะ ที่ผมเล่นนั่นคือยังจิ๊บจิ๊บจริงๆครับ คือยังแบบนะ ใช่ครับ ต้องไปพี่ง่ายๆเลย ไอตัวพวกเนี้ยเวลาหายอ่ะ หาไม่ยาก โดยเฉพาะนกน้ำแข็งหาไม่ยากครับ มันอยู่ในแมปกาล่า มันอยู่ในแมป ในเมืองหิมะอย่างเดียว ไม่มีเมืองอื่น ไม่มีเมืองอื่นจริงครับ อยู่ อยู่ในแมปนั้นแมปเดียว พี่สังเกตเลย นกน้ำแข็งอ่ะ ถ้าไม่อยู่จุดที่ว่าแถวไอ้นั้นอ่ะ เมตากอสอยู่อ่ะ ที่เมตากอสละ ที่เมตากอสอยู่อ่ะ จุดนั้นจุดหนึ่งนะ ถ้าไม่อยู่ตรงนั้นก็จะอยู่จุดแถวใกล้ๆบ้าน จุดที่อยู่ใกล้ๆบ้านเพื่อนเรา พอจุดใกล้ๆบ้านเพื่อนเราเสร็จก็จะเป็นจุดทางเข้าขึ้นไป เมืองน้ำแข็ง มีอยู่แค่สามจุดพี่หาได้เลย พี่วาร์ปตามสามจุดนี้ได้เลย ถ้าพี่อยากรู้มันอยู่ตรงไหน ง่ายๆครับ มันมีแค่สามจุดเท่านั้นพี่ ถ้าพี่ไม่เจอสองจุดนี้ก็จะเจออีกจุดหนึ่ง มันมีสามจุดจริงๆ เราจะเจอแค่สามจุด ไอ้นก นก นกกาล่าสีฟ้า ส่วนนกกาล่าสี สีส้มอ่ะ เราจะเจอตอนใน Y area เราจะเจอช่วงที่เราวาร์ปไปจุดนั้น พอวาร์ปไปจุดนั้นเสร็จใช่ไหม หรือเราก็จะเจอวาร์ปลงมาด้านล่าง นั่นแหละครับ เจอสองจุด มันดักง่ายๆ แต่นกไอ้นั่นอ่ะ เราต้องดักแบบ พอเวลามันวิ่งเราก็ต้องดักแบบ อารมณ์เหมือนแบบมันโค้งอ่ะ มันมันโค้งเรายิงตรงดักเลยอ่ะ มันจะถึงไวครับ ส่วนนกไฟ เวลาเราเจอตรงไหนเสร็จ เราเจอตรงไหนเสร็จ พี่ตามไปสักพัก พอตามไปสักพักปุ๊บ พี่วาร์ปหรือพี่ขับจักรยานไปตัก ไปรอดักหน้าตรงที่ว่าเราฝึกซ้อมกับ ตาแก่นั้น บ้าน บ้านตาแก่นั้นอ่ะ เออ พี่รอดักตรงนั้นได้เลย ดูตามคลิปผมเลยครับ ง่ายแน่นอน ไม่ผิดหวัง ง่ายจริงๆ คือคลิปผมทำให้ดูหมดเลยอ่ะ คือมันเห็นชัดเลย ใช้อันไหนแล้ววะ โอเคครับ ก็จบกับคลิปนี้ไปแล้วกันนะครับผมคลิป Darkrai ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเกมไหนหรือว่าเป็นโปเกมอนอัพ patch patch ไหน เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปแล้วก็มาลงช่องใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย